โอ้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 สัตว์ประหลาดเออเออใครก็ได้ช่วยทีเออใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้สัตว์ประหลาดมันมาแล้วเออสัตว์ประหลาดเออตัวเขียวเออมาเลยเอ้ยขี้ไคลมันเต็มแน่ๆเลยตัวมันถึงเขียวอย่างงี้เนี่ยใครก็ได้ช่วยฉันทีเออเออใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้โอ้หลบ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 เอ้ยไปดีกว่าณศูนย์บัญชาการอุลตร้ากาแล็กซี่
ไอ้เที่ยงนี้จะกินอะไรดีเนี่ยหมูก็ขึ้นราคาอีกเฮ้ย เฮ้ยฉันมีภารกิจให้นายนี่หว่าเอ้ยลืมไปเทริยากิฉันมีภารกิจจะให้นายนะเทริยากิอ่านี่มันมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะมันอยู่ตรงเอ่อแถวๆถนนเนี่ยแหละนายรีบไปจัดการมันทีได้ไหมเทริยากิฮะ
Sir yes sir ครับหัวหน้าได้เลยครับผมหัวหน้าเดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ พร้อมลุยไปกันเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่เคยขับเฮลิคอปเตอร์มาก่อนเลยอ่ะเอ้ยมันจะหนักหนักหน่วงหน่วงหน่อยนะเฮ้ยสั่นๆหน่อยละสิเฮ้ยจะจัดการมันได้ไหมนะสัตว์ประหลาดตัวนั้นน่ะ เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยนี่ไงรับไปซะเฮ้ยกระสุน missile เฮ้ยโอเคเรียบร้อยแล้วออกมาดูผลงานหน่อยสิ
อาจีเทริยากิฉันลืมบอกนายนะมันมีก็อดซิลล่าด้วยเอ้ย
แล้วทำไมหัวหน้าไม่บอกตั้งแต่แรกโอ้โอ้โอ้มันจะกับการผมแล้วโอ้โอ้โอ้ตัวหลบตัวหลบตัวหลบนี่เนี่ยฝึกจากหน่วยมาอย่างดีอืมโอเคแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแปลงร่าง
เช่ เช่เช่ เช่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  เช่เช่เช่โอ้เช่ เช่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  เ
เย้อุลตร้าแมนจัดการสัตว์ประหลาดได้แล้วโอ้ยดีใจจังเลยดีใจเย้อุลตร้าแมนขอบคุณนะครับ
เช่